ฉันออกมาเมื่อไหร่กูก็ไม่รู้ วันนี้เขาจะมาเป่าขับยาคันใหม่ให้ดู ในคันนี้ ยังไม่ได้ระบายสีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเติมตัววัดกันว่าคันไหนแรงที่สุด ว้าว เริ่มจากคันใหม่ของผมเลยนะ คันใหม่ของผมเลย หุ้ยเฮ้ยเฮ้ยต่อไปคันสีชมพู ลืมเอาให้ดูเมื่อวาน ฮะ ฮะ ต่อไปก็คันอ้วนของเรา ฮะเอาใหม่ ได้เท่านี้นะต่อไป เบอร์ อ้าวไม่ชนอ่ะชนชนชนเอาใหม่ คันตรงนี้ อ้าวไม่ เอ้ยต่อไป คันที่ได้พวกเข้ารอบคันนี้ก็มีได้แก่ ชื่อคันนี้แล้วก็คันนี้ครับแล้วก็มีคันนี้ ที่เหลือไม่ได้เข้ารอบออกไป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 เออ อุ้ยเป่าไม่ได้แต่เดี๋ยวไอ้แต่เดี๋ยวไอ้ก่อนเอาใหม่ อุ้ย อยู่หน้ากล้องเลย อู้อู้อู้มันติดอยู่ตรงกล้องตรงนั้น เดี๋ยวเอาให้ดูเลยเดี๋ยวยิ้มให้มันติดอยู่ตรงกล้องเลยนี่ไง นี่มันติดมันติดอยู่ตรงนี้น่ะแต่เดี๋ยวมันติดแบบนี้น่ะมันติดบังกล้องแบบนี้เลย อืม พูดนี่โอเควางไว้วางไว้ข้างหน้าต่อไป คัน คันชมพูของเรากันนะ วู้ วู้วู้คันชมพูแพ้คันขาวเฉย ออกไป เออ อยู่กับพวกนี้ใช่เออ ผู้มาดูกันว่าใครจะเข้ารอบเอาไปแข่งที่โรงเรียน เริ่มจากคันขาวก่อนเลย อู้ อุ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย คิดว่าคันไหนชนะครับ คันนี้นั่นเองผู้ที่ชนะก็คือคันนี้นี่เองเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่งนะ เลือกประเทศอะไรกันครับท่านผู้ชม ผมจะระบายคันขาว เอาอยู่ไหนแล้วประเทศ ในวาดเป็นกองร้อยเป็นตัว เลือกประเทศอะไรกันครับ นี่ให้ดูก่อนเลยให้ดูข้างบนสุด ข้างบนสุด เห็นยังข้างบนสุดเห็นเห็นข้างบนสุดยังแล้วก็ ข้างล่าง เยอรมันไอที่มันเป็นสี วงไอที่มันเป็นสีดำกับแดงนั่นแหละเยอรมันโปรตุเกส โอเคมา คลิปจบแค่นี้แหละผมจะมาดูผลโหวต ว่าเขาจะเลือกประเทศอะไร บายบาย